ปีที่แรกๆเฮ็ดเหล่าใหม่ บ่ได้ใส่กุญแจ
เอาเขาไว้
เอาเขาไว้
อย่าบอกนะ
เขาเสีย
ข้างหลังเลยนี่
ห่วย จักหลังแล้วก็ยามมาเรื่อยเหลืออยู่10 กว่าหลัง
หลายอยู่เด้อนี่ ว่ามันบ่ได้บ่เมียนตัวนี้มันได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ของเราโอ้มัน
ทั้งกุ้งทั้งซิว
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุขคนครับผมมื้อนี้ผมสีพาพี่พาน้องลงไปเลาะเบิงบรรยากาศชนบทบ้านเฮา แต่ว่าปกติเวลา4 โมงซ้ำนี่แดดตะเวนกำลังสิตกดินเด้พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมืดๆคุมัวคุมัวคือฝนสิตกนี่ล่ะ ตอนนี้ผมยังอยู่บ้านเหมือดแอร์อยู่ครับหม่องที่เพิ่นจัดงานลอยกระทงครับเดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องลงไปเบิงพูนล่ะครับ ลงไปทางพุ่นล่ะลอดเลาะไปน้ำหม่องที่ชาวบ้านบ้านนางามเพิ่นออกมาอยู่น้ำไห้น้ำหน้านะครับพาพี่พาน้องลงไปเบิ่งบรรยากาศแบบบ้านๆเฮานำกันเลยครับผม ทางลงกา สิหวาดเสียวแน่จักหน่อยพี่น้องดีนะเพิ่นมาเฮ็ดเป็นคอนกรีตให้ถ้าหน้าฝนนี่ทุลักทุเลกว่านี้อีกครับผม แต่ว่าคอนกรีตก็ฮอดนี่ละ ไปเบิ่งนำกันเลยครับผม บ่ได้ลงมาหลายปีแล้วเนาะบ่ได้ลงมาหลายปีแล้ว พี่น้อง แบบว่าเขาบ่ได้เข้าในหมู่บ้านเพิ่นนะพี่น้องเขาลงมาเบิ่งหม่องที่เพิ่นออกมาเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านอยู่น้ำไห้น้ำหน้านะครับ บรรยากาศยามแลงๆครับอาจสิมืดๆแน่จักหน่อย มื้อนี้คือฝนสิตกนี่ มันเสียงฝนหมดละสวดๆ <laughs> เสียงรถเหยียบขี้หินแห่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ต้นดอกจานใหญ่ต้นนี่พูดน่ะ โอ้ เอามันคือกินดอกจานจังสั้น <laughs> โอ้บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ นะฮะ แต่เป็นช่วงหน้าฝนนี่งามด้วยครับแถวนี้บรรยากาศดีเพราะว่าน้ำก็สิท่วมคันแท้ขึ้นมา มองนี่สิเป็นสะพาน น้อยๆเฮ็ดให้ลอดท่อนะครับมองเพิ่นน้ำลอดถนนตอนนี้เขาก็ลงไปอีกแล้ว อ๋อ บ่มีไฟเข้าทางนี้ แต่ว่าเพิ่นเข้ามาทางพุ้นเด้อครับ พุ้นเห็นเสาไฟอยู่พุ้น แต่ว่าตั้งที่เฮาลงมานี่บ่ทันมีเสาไฟนะครับ นี่ ต้นยูคาก็เป็นแถวงามขนาดเลย โอ้ มีคนอยู่อยู่เนี่ย โอ้ มีอยู่อยู่แล้วพี่น้องเด้อ นั่นแหละ บรรยากาศบ้านๆ เฮาครับผม คอกงัวคอกไก่ ทางนี้ก็สิเป็นหม่องเผาถ่อเผาถ่าน พี่ครับ เสาไฟเพิ่นลงมาทางพี้ โอ้ เพิ่นเฮ็ดฮอดโซลาร์เซลล์เด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ โซลาร์เซลล์ทันสมัยครับซุมื้อนี้ แต่ว่าหนทางเพิ่นก็ยังคลาสสิกอยู่ เดี๋ยวหน้าฝนสิพาพี่พาน้องมาลุยอยู่ดอก ผมเคยมาช่วงนั้นหน้าฝน นี่นะพี่น้อง สวยงามเลยครับ อันนี้เฮาเข้ามาในเขตบ้านนางามแล้วบ่ โอ้ บ้านนางามเด้อพี่น้องเด้อ ตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับผม แต่ว่าที่เฮาขึ้นอยู่หนองสาใหญ่ที่ลอยกระทงมาคั่นน่ะเป็นเขตของบ้านเหมือดแอครับ ตอนนี้เฮาลงมาบ้านนางามแล้ว โอ้ เพิ่นเฮ็ดเฮือนใหม่บ่พี่น้อง เอาอิฐเอาเสามากองไว้แล้วนะ บรรยากาศออกมาอยู่ไฮ่อยู่นามันก็สิดีอีกจั่งหนึ่งนะพี่น้อง มันก็สิกว้างสบายเสวย เออ ไปแล้ว โอ้ พี่สวนผักเพิ่น โอ้ย บ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นม่วนนี่ ซุปีมันคือเฮ็ดเป็นไฮ่นาเด้พี่น้อง เบิ่งติล่ะ เออ แต่ว่าปีนี้คือเป็นไฮ่มันเบิดเลย ถอนล่ะ ตะกี้ผมมาหม่องโน้น รอนี่มันสิเป็นไฮ่นาเบิดเนาะ ตอนนี้เฮ็ดเป็นไฮ่มันเบิดเลยพี่น้อง โอ้ย ฝั่งนี้ก็เป็นไฮ่มันเบิดเลย บ่ได้มาแค่ 2-3 ปีหนึ่งเลยพี่น้อง โอ้ ผมก็นึกว่ามันยังเป็นไฮ่มัน มีคนอยู่เลย เพิ่นก็ไปไฮ่ไปนาแล้วครับช่วงนี้ ยามหน้าไฮ่หน้านา แต่ว่าเห็นว่าสิลงมาอยู่ไฮ่อยู่นาจังซี่ก็มีไฟฟ้าเด้อครับ เห็นแต่ถนนนี่ พู้นเพิ่นกำลังเฮ็ดมาฮอดหั่นแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยมันก็สิเฮ็ดยาวลงมาเบิดแหละครับ ปลูกผักไว้กินไว้ขาย ไฮ่นำนาเฮา ขายอยู่เป็นหย่อมๆ อันนี้เป็นอีหยังกับหนองน้ำเพิ่นบ่เหรอ หนองน้ำสาหลวงเพิ่นเนาะ สาหลวงสาใหญ่ เออ โอ้ เฮือนเพิ่น พี่น้องเอ้ย หลังบักใหญ่หนึ่ง อยู่กลางท่ง งัว โอนหม่องไว้เฟืองไว้ฟางครับผม ทางซ้ายมือของเฮาตอนนี้มันสิเป็นสาหลวง สาน้ำใหญ่อะนะครับ <laughs> โอ้ โอ้ อย่างซิ่งเลยครับผม โอ้ บักงิ้วคือมาหลายแท้พุ้นน่ะ ไก่กา โอ้ย
ยังไว้หั่นน่ะ
<laughs> โอ้ พี่น้องเบิ่ง เลี้ยงไก่เลี้ยงกา
คือสิบ่มีหมาแล่นดอกเนาะ
<laughs> บักงิ้วยังเหลือเด้อพี่น้องเด้อ บักงิ้ว บักงิ้ว เริ่มหายากแล้วเด้อ โอ้ จ๊ะเอ๋ โอ้ รถไผนี่เหรอ คันบักใหญ่เลย โอ้ เอาตักดู โอ้ ดูล่ะ อึบ อึบ เออ คันบักใหญ่เลยเว้ย เออ พี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาย่างลงไปเบิ่งสาใหญ่ก่อนพี่น้อง เพิ่นเอิ้นสาใหญ่หรือสาหลวงก่อน ของบ้านนางามนี่บ่ ไปพี่น้อง ลงไปเบิ่ง เพิ่นเอิ้นว่าสาใหญ่เพิ่นว่า ของบ้านนางามครับผม ปกติน้ำเพิ่นสิหลายกว่านี้อีกเด้อครับ ตอนนี้มันก็เป็นช่วงหน้าแล้งคือว่าแหละ โอ้ เราได้คอนกรีตมาฮอดหน้าบ้านเราแล้ว สุดแค่นี้ <laughs> สุดแค่นี้ เฮาสิไปทางไหนล่ะบัดนี้ พุ้น ทางเฮามาว่าหั่นพี่น้อง ครับ เพิ่นน้องก็เฮ็ดแล้วหว่างปลายปีนี่ครับ ย่างขึ้นไปเบิ่งสาใหญ่นำกัน โอ้ย ใส่ละบาดนี่ เพิ่นคือว่ากำลังเปลี่ยนเหงื่อกุ้ง เพิ่นใส่กุ้งอยู่นะ สาใหญ่สาหลวง โอ้ น้ำเพิ่นก็บ่หลายปานใดเด้อครับ บกลงหลายขนาดเลย โอ้ย มันมืดแล้วบ่เห็นคนดอกครับพุ้นนะ มันมืด มันมืด คนก็แฮ่งใส่เสื้อเขียวคือกันกับใบบัว <laughs> แนมบ่เห็น โอ้โห บันไดลงไปดีนะพี่น้องเด้อ เบิ่ง ผมนึกว่ามันสิย่างตะลุดลงไปโลด บ่แม่นเด้ มันมีไขบันไดลงไปพร้อม ย่างลงไปเบิ่งนำลาวไปเฮา พี่น้อง เคยบ่นี่ โอ้ย โอ้ย หนามบักเล็บแมว โอ้ เบิ่ง ต้นบักเล็บแมวเด้อพี่น้องเด้อ ต้นบักเล็บแมว ต้นบักเล็บแมวแห้งก็ยังมาขวางขาคนอยู่นะ โอ้ แต่ว่าเป็นตามีปลาเด้อครับเด้อ นะ สร้างอย่างเดียว แต่มื้อนี้มันเป็นมืดครึ้มครับ คือฝนสิตกนี่ ซุมื้อนี่แดด โอ้ย ก็มืดแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นะ โอ้ ตะเว็นตกดิน ปกติบ่ทันได้ค่ำดอกส่ำนี่ เนี่ย มืดก็มืด โอ้ย ย่างลงบันไดนำกันครับ โอ้ เป็นตาปลาหลายเด้อครับเด้อ เป็นหม่องหาอยู่หากินของชาวบ้านนางาม ตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐเฮาครับผม แต่ว่าช่วงนี้มันหน้าแล้งเนาะ งัวก็เพิ่นก็เอาลงมาผูกมาล่ามพี้ละ ย่างลงไปเบิ่งนำกันครับ ดินก็แตกคือเบิด โอ้ย ดินก็แตกคือเบิดแล้ว หมุนไปทางใดล่ะบัดนี้ ได้อยู่บ่ของถ้วย เจ้ายามมันจะยามแล้วก็ใส่เหยื่อใหม่นำ โอ้ โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ บรรยากาศดีขนาดเลย ดินมันก็ตื้นละเนาะ เขาบ่ขุดลอกใหม่เนาะ มันเป็นตื้นๆ อยู่กลางๆ พุ้นเลิกอยู่บ่พุ้น โอ้ มันแต่ว่าส้นนี่เพิ่นก็เฮ็ดตื้นเด้อซั่นเนาะ โอ้ จังว่าผมว่าเขาคือบ่ขวดออกใหม่แหน่ มันคือแห้งคักแท้
ตัดขวดมานี่น้ำบ่ถึงขึ้นจักเทื่อได้เลยนี่
แต่ว่าช่วงหน้าฝนก็ขึ้นสูงอยู่แม่นบ่
ขึ้นก็ฮอดหั่นแหละ หั่นป่าหญ้าทางหลัง
เออ บ่พอสิท่วมขึ้นไปฮอดพุ้นเนาะ แทนที่เขาสิมาขุดใหม่ขึ้นจักหน่อยผมว่า
บ่มาติ
พอได้ให้น้ำขังน้ำหยัง พอได้หาอยู่หากิน พี่น้อง เรายามกุ้งเราอยู่
เขาก็ขุดลอกลง 4 เมตร 4 เมตรไม่ยัง ขุดหลังพัน บ่ได้มันวัดในพื้นขุดลง
อุ้ย เนี่ย มีฮอดนก โอ้ โอ้ มีทุกอย่างนะพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ ตกใจเบิด เพิ่นบินออกจากนี่ว่าคั่นนี่ บ่แม่นฮังอยู่นี่บ่
แถวนั้นแหละ
เออ แล้วบ่ได้ใส่เบ็ดปลาบ่ ก็เป็นตามีปลาค่อเด้อผมว่า
มันก็สิมีอยู่ว่าจักแหล้วปลา
เนาะ เป็นตาคือคักเว้ย
บ่ได้ใส่
ใส่เบ็ดนี่สิบ่คืออยู่บ่นี่
ใส่เบ็ดนี่
จักหลังล่ะ
ว้าย ตุ้มอันนี้ก็ 30
โอ้ย
ตุ้มผ้าอยู่นี่ก็ 20 เกือบ 20 ตุ้ม 20 หลังเลย แต่ว่ามันก็พังไปนำกัน เหลืออยู่นี่ 10 เท่าไหร่ 15 16 หลัง แต่ว่าคาดว่าเสียอยู่เดือน
เสียย้อนหลงหม่องบ่
แม่น
มีอยู่บ่ มีคนมาหาหลอยอยู่บ่
มาอยู่ตัว
โอ้ย ก็เฮียนอยู่ทางหน้าก็คัก ก็ยังเฮียนอยู่ทางหน้าหนองหน้าสาก็คัก ก็ยังสิมีคนมาหลอยอยู่ พยายามตุ่มเรา
เดี๋ยวว่าสิเบิ่งกุ้งในตุ่ม
เบิ่งแน่พี่น้อง อุ้ย ปองนี่คือเป็นตาใส่เบ็ดแท้ บ่แม่นปองคนใส่เบ็ดบ่นี่ คือเด้อ ปองข้างป่าบัวนี่ ว่ามันเขาเจ้าใส่เบ็ดแล้วนี่ ตั้งยามมาแล้ว ยามมาแล้ว โอ้ย แม่นหยังล่ะนั่น โอ้ย ตะกุ้ง เขาเอาหยังใส่บัดห้ำบ่ หัวอาหารปลาดุกหยังนี่บ่
หัวอาหาร
โอ้โห เป็นถุงน้อยจังสิหย่อนลงซื่อๆ แล้วก็ปักไว้
บ่ได้ตำถุงโลด
โอ้
สะใส่ถุงห่อยเอา
ใส่ผมเบิ่งดูกุ้ง โอ้ย อิหยังคือโตน้อยแท้นี่ โอ้ย ว่ามันหนู <laughs> หม่นเหอะมา ว่ามันจนฟ้อน เฮ้ย เฮ้ย หมาอิหยังคือโตน้อย <laughs> ว่ามันจนฟ้อนหม่นเหอะมา โอ้ย โอ้ ก็ได้หลายตัวนี่ จักหลังแล้วนี่
ห่วย จักหลังแล้วก็ยามมาเรื่อย เหลืออยู่ 10 กว่าหลัง
ว่ามันบ่ได้บ่แม่น ตัวนี้มันได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ของเรา โอ้ หมาน หมาน หมาน
ทั้งกุ้งทั้งซิว
ทั้งกุ้งทั้ง อันอยู่ถุงนี่เป็นหยังนี่ มีแต่แนวใส่มันเบิดบ่นี่
เนี่ยมัน
อันนี้ใส่แยงนี่เด็กกะเงียบ่นี่
ถุงเปล่า
โอ้
โอ้ ออกมาจากถุงก็ลงถุงแยง
โอ้ ก็ได้อยู่พี่น้องเบิ่งนะ ตัวงามๆ เลยกุ้งเรา ไป ยามต่อ ขัดจังหวะเรา หมาน้อยก็อยากลงน้ำด้วยเด้อนี่ โอ้ย มันตั้งเป็นพันธุ์น้อยบ่นี่ <laughs> อยากเล่นแต่ว่านั่นย้าน เออ เป็นหยังก็ยังนี่ <laughs> ตัวน้อยหน่อย หมุนปลาบัวมา โอ้ย
น้ำมันก็แล่นเลาะฝั่ง
โอ้ มันมาใส่ตุ่มน้ำบ่ <laughs> ให้น้องเขาวนขึ้นเมือ บ่กวนเราแล้ว เราใส่ตุ่มแล้ว นี่ล่ะพี่น้อง วิถีชีวิตการหาอยู่หากินคนอีสานบ้านเฮาครับ ฮอดยามนี่ก็สิมันใส่ตุ้มกุ้งตุ้มหยัง ฮอดยามนั่นก็ฝนตกมาจักหน่อยก็ไต่กบไต่เขียด ไปอีก ดำนาก็ใส่เบ็ด ใส่ลอบใส่ไส้ ปลาลงลีตามฤดูกาลครับผม พู้นเบิ่งนะ โอ้ ถ้าเพิ่นขุดขึ้นอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ หนองพุ้นนะ พุ้นได้หนองฮอดพุ้นเด้ครับ แต่ว่าแถวนี้มันตื้นเขินเบิด มันมีน้ำตาสนทางพี่ครับ เฮ้ย ยังนำมาอยู่ตัวนี้ ยังนำมาอยู่บ่เดี๋ยวนี้ <laughs> ไปขึ้นเมือปะ ไป เอาขึ้นเมือปะ ไป ไปปะ <laughs> พี่น้อง บรรยากาศตะเว็นกำลังตกดินครับผม โอ้ย มันเป็นหิน เป็นพะลานหินคือกันเนาะครับเนาะ เนี่ย ฝนตกแล้วมันก็สิไหลเซาะไหลหินทรายมานี่ นี่พี่น้อง ขุดลอก โอ้ย มันบ่ค่อยเห็นเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขุดลอกสระเก็บน้ำบ้านนางาม ไปมันกระจางมันละ โอ้ ครับ ตะเว็นกำลังตกดินแล้ว นั่น ลุงถ้วยมาเด้อ มันมาถามหากุ้งแล้วเด้อ ลาวได้อยู่เด้ เห็นบ่ บ่ทันได้ขึ้นมาตะหนองเลยพี่น้อง เขาเจ้ามาถามหากุ้งแล้ว ลาวได้หลายเติบอยู่เด้อ ผมลงไปเบิ่งนำลาว บ่ ลาวยามบ่ทันแล้วอยู่ ลาวมาถามหากุ้งแล้ว <laughs> แล้วผมสิพาย่างไปเบิ่งรอบสานะครับเด้อ พุ้น เวลาฝนตก น้ำเพิ่นก็สิไหลลงจังซี่เลยนะครับ มันก็เลย จังใดล่ะ ตลิ่งก็อาจสิพังแน่ แต่ว่าขอบสานี่ส่วนมากก็ยังเป็นหินเด้อครับ แม้กระทั่งหม่องที่ผมยืนเนี่ยครับ นี่ล่ะ มีแต่หินเบิดเด้อครับ เป็นคล้ายๆ พะลานหินเบิดเลย ตะเว็นกำลังตกดินแล้วครับ ทางนี้ก็นะ ชาวบ้านมันก็มาเฮ็ดไร่เฮ็ดเฮือนอยู่นำไร่นำนาจั่งซี้แหละครับ โอ้ แต่ว่าปีนี้เพิ่นปลูกมันหลายเด้อครับเด้อ ฟังเสียงเจ้าถิ่นดิล่ะ เห่าตามก้นมาเป็นสายเลย เห็นนะ เห็นนะพี่น้อง โอ้ เพิ่นได้คอนกรีตน้องพี่กายนี่สบายเลย เสียอย่างเดียวนะ คอนกรีตไปสุดแถวหน้าเฮือนลาวนะครับ นะ เลี้ยงหลานหน่อย โอ้ นั่นสิเป็นทางลงไปสวนเพิ่นเด้อครับ โอ้ย คือเห่าดีแท้เนาะ พี่น้อง มันเพิ่นบ่ทันถอนอยู่ โอ้ย สายใหญ่อยู่ทางครับ สวยงามมาก บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกเฮาครับผม รถไถนาเดินตามยังมีให้เห็นอยู่นะครับเด้อ รถอีแต๊ก รถอีแตน เฮาเพิ่นสิเอิ้นอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ รถไถนาเดินตาม รุ่นนี้ทนนะครับเด้อ คูโบต้า นี่พี่น้อง พาลงไปเบิ่งสวนลาว ซาซุปีลาวเฮ็ดเป็นสวนเกษตรผสมผสานงามๆ เลยพี่น้อง มีทุกอย่าง ปลูกฮอดบัวแดง ปลูก โอ้ ทุกอย่างครับ เลี้ยงกุ้ง เลี้ยงหอยขม ปลูกผัก ปลูกหมี่ เลี้ยงปลา เลี้ยงหยัง แต่ว่ามาปีนี้ <laughs> เลี้ยงหลานสองคน ผู้หนึ่งออกมาอีกเป็นสามคน ลาวบ่มีเวลาเลยพี่น้อง บ่มีเวลาเลี้ยงเลย สวนมันก็เลยเป็นรกๆ ร้างๆ เบิ่งติล่ะมันเพิ่น ตัดออกแล้วก็บ่มีเวลาถอนจนป่งขึ้นมาอีก พุ้นนะ สาน้ำหม่องที่เป็นบ่อพักปลาพันธุ์ปลาตัวน้อยทั้งหลังพุ้นก็แห้งเบิดครับ โอ้ ตะกี้ผมลงมาหว่างปีกะ 2 ปีที่แล้วนะพี่น้อง โอ้ย ออนซอนนำลาว บักบวบ บักเขือ บักพริก บักแตง แบบ โอ้ย อลังการครับ เพราะว่าปีนี้สิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง มาเลย เลี้ยงหลานสองคนสามคน ลาวก็เลยปล่อยมันร้างเลยครับ เบิ่งติล่ะ โอ้ย เบิ่งเนี่ย หนองปลาปีกายหนองนี่ ลาวปลูกแบบว่าลาวปลูกบักเขือใส่กระสอบพุ้นนะครับ หม่องข้างมันพุ้นนะ ข้างบักบวบ บักหยัง เฮาย่างลอดนั่นพุ้น ทางล่างน่ะเป็นกระสอบผัก ย่างไปนี่ปลาว่ามันสิสวบขาคนพี่น้องนี่ ทุบทับทุบทับทุบทับ โอ้ย งามหลาย มาปีนี้ โอ้ย ลาวปล่อยแห้งเบิดเลยพี่น้องเนี่ย โอ้ย นะ เบิ่งข้างหลังนี่ติ หนองใหญ่ ก็ใส่ตุ่มใส่หยังอยู่พุ้นน่ะ เบิ่งแน่ กระสังปลากระสังหยังลาว โอ้ย ปล่อยร้างเบิดเลย มันยากเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนี่ เดี๋ยวพาย่างลงไปเบิ่ง เนี่ย พุ้นน่ะ กระสังเลี้ยงหอยขมเลี้ยงปลาลาว โอ้ย น้ำก็คอนเด้อปีนี้ ซุปีลาวสิสูบน้ำขึ้นมาแต่หนองใหญ่อะนะครับ เต็มนี่ บ่มีแบบว่าสิบกจังซี่หรอกครับ เต็มแล้วก็เลี้ยงปลาเลย ปีนี้ โอ้ย แห้งแล้งเลยครับ มันยากนำลูกนำเต้าคือว่านั่นแหละครับ มาเบิ่งข้างล่างเป็นหยังล่ะบาด ข้างล่างปีนี้ลาวกะดุดเป็นไฮ่มันเบิดเลย ลาวเฮ็ดข้าวไฮ่เดียวนี่บ่ นี่มีแต่ไฮ่นาข้าวไฮ่เดียวนี่ ทางล่าง ทางล่างดุดเป็นไฮ่มันเลย นี่พี่น้อง กอบอกกอไผ่ลาว แบบว่าลาวปลูกเองแหละ ลาวก็เอาไปขายตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดหม่องสาใหญ่ที่ต้นคลิปที่ผมพาพี่น้องลงมานั่นแหละ หม่องหั้นมันสิเป็นมีตลาดนัดวันพฤหัส เช้าวันพฤหัส แล้วก็เช้าวันอาทิตย์ครับ ลาวก็สิเก็บผักเก็บอิหยังในครัวเรือนลาวนี่ล่ะ ขึ้นไปขายอยู่หม่องหั้นนะครับ บ่ไกลจากเฮือนปานใด เช้าวันพฤหัสกับตอนเช้าวันอาทิตย์ครับ ลาวก็เลยปลูกไปขาย แต่ว่าปีนี้ โอ้ย ลาวยากลูกยากหลานหลาย บ่ได้เฮ็ดเลยนะพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องครับ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกเฮาครับผม วิถีชนบทบ้านเฮา จั่งใดพี่น้องก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อ้ายเก่งเขยอุบลคนเมืองเขมเลยนะครับ ฝากติดตาม EP ต่อไปว่าอ้ายเก่งสิพาไปเลาะบ้านใดเนาะครับเนาะ จั่งใดก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับเด้อ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน รวยๆ ครับผม สวัสดีครับ
ข่อยบ่ได้ลงไปเคลียร์อยู่หั่น ข่อยเดี๋ยวข่อยลงไปเคลียร์อยู่
เนี่ย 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 เอานี่
แล้วใส่จักหลังบ่เนี่ย 50 60 หลังพุ้นเนาะ
80
80 โอ้ แต่ว่างาม
80
80 หลัง
80 ตัวนั้น มันเป็นหลังกับเก้า
โอ้ย แซวแซวจักแม่เนี่ย โอ้ ดอกบัวมาให้ โอ้ ดอกบัวให้กินบ่เว้ย มา บ่ให้ซ้ำ
แต่ว่าตุ้มมุ้งข้างก็สิเสียหลังหนึ่ง
เอาเสียอีกแล้ว
เสียอีกหลังข้างค่า 11
เอามากินด้วยเร็ว
ไปให้ยายกินด้วย
เลือก
นี่ไง เอาไปให้ยายก่อนนะ ไปให้ยายก่อนไป
ไม่ ค่อยไม่อยาก
แล้วก็สิเอาไปขาย เขาต้องฟ้าวเอามาไว้นะ เขาสิตาย ต้องมาขังไว้ ให้มันฮอดมื้อตลาดนัด แล้วก็สิเอาไปขาย อยู่หม่องเดิ่นเลยหนองใหญ่ที่ผมพาพี่น้องลงมาหม่องต้นคลิปนั่นแหละครับ ปองครับ โอ้ย บ่ได้สูบน้ำใส่น้ำขอนเลยปีนี้ ซุปีจนเต็มหนองเนาะ <coughs> นะพี่น้อง อู้ น้อยๆ ก็ลงไป โอ้ย เพื่อนแม่นหยังล่ะนะฮะ เฮ้ย ขึ้นละ โอ้ย หลายเติบเลยนี่เนาะ
โลปลาย
โอ้ย สิเป็นโล โอ้ย จะลงไปเด้อนะ
อ้ายไม่ต้องลง
โอ้ย
ต้องไข
บ่เคยเห็น สุดแล้วก็เอามาเทไว้เลยพี่น้อง เออ ใกล้ได้มีหนองอยู่หน้าบ้าน พอได้หากินเนาะ
เพิ่นก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่หั่นล่ะ
เออ อันนี้ดีพี่น้องนะ
อ้าว น่ะเก่งมาถ่าย เบิ่งดีๆ
เฮ้ย เบิ่งบ้าน
ไผต้องการกุ้งเต้น
แม่น ไผต้องการมาเด้อพี่น้องเด้อ ทุกเช้าวันพฤหัสเนาะ วันอาทิตย์นำบ่
แม่น
ทุกเช้าวันพฤหัส แล้วก็เช้าวันอาทิตย์นำนะครับเด้อ ตลาดบ้านเหมือดแอเฮานี่ล่ะ ตำบลขามป้อม ไผต้องการอยู่เฮือนก็มาเอาเลย ลงจากหนองใหญ่เลี้ยวมา จนสุดทางคอนกรีต เมื่อสิฮอดขึ้นคอนกรีตเนาะ พี่น้อง ไผอยากได้ก็มาเอาเลยครับผม ขายจักบาทบาดนี้
กิโลละ 350
กิโลละ 350 หาเพิ่นอยากซื้อจัก 50 60 ไปตำไปก้อยเฮานี่เนาะ
ได้
เพิ่นก็ขายได้
30
20 บาทก็ขาย
แม่น
20 บาทก็ขายเด้อพี่น้องเด้อ พอได้กินแล้วแลงมึงนะ
20 บาทก็ขาย
คันไผบ่อยากมาหาเราอยู่เฮือนก็ไปถ่าเอาเช้าวันพฤหัสกับเช้าวันอาทิตย์ ตลาดนัดบ้านเหมือดแอเฮาครับผม ขึ้นไปสวยแน่บ่
แม่น
สวยอยู่ แต่ว่าไปวางไว้คราวเดียวก็เบิด
เบิด
เบิ่งพี่น้อง ของกินตามฤดูกาลบ้านเฮา แล้วก็เอาลงไว้คือเก่า คือโยนลงเลยบ่ ห่วย พูดเอาพี่น้อง แช่ไว้ มื้อเช้าก็ออกสู่ตลาด
มื้อเช้าก็ออกล่ะ แต่เช้าละ 300-400 เงินอยู่
กะปกติอันนี้เจ้าอันเลี้ยงอีหยังคือซุปี หอย หมากหอยขม หมากหอยหยังเด้เนาะ แม่น หอยเชอรี่ก็แม่นบ่นี่นี่
แม่น โอ้ย เพราะว่าน้ำมันบ่มี เขามาลักสายไฟแล้วเลยเบิดสิทธิ์
โอ้ ขนาดนอนเฝ้าอยู่นี่ยังมีคนลักสายไฟอีก
นี่นะ ระวังไปซุ่มนี่ล่ะ เขาสิมาเอาอยู่
โอ้ โอ้ย ขนาดนอนเฝ้าอยู่กับเฮือนเด้อพี่น้องเด้อ ซุมื้อนี่ โอ้ย อันตราย ครับพี่น้อง สาเรา